แม่ว่าที่อาบน้ำ
อันนั้นน่ะน้องน้องสาวโพสต์ให้นะแม่เนาะ
จ้า
ยุบลงซื่อๆ
จ้าก็ยุบลง
บ่ได้เสียหายหยัง
แล้วแม่ก็ตากเอานี่ละนี่ไม้อันนี้
เออเฮ็ดเอาเอง
กับว่าได้เห็นเอาเองแล้วแม่ก็ไปจ้างสร้างมาเมื่อหนังให้เขา
เลี้ยงดูปูเสื้อกันเนาะ
เลี้ยงดูปูเสือเลี้ยงเขาเลี้ยงปลาเขานะเขาก็ว่า
หมดพันกว่า
จ้าตากแบบนี้ล่ะ
อืม
มีสองสองอันนี่ล่ะนี่นี่กับเส้นนี่ล่ะ
ครับผม แล้วเขามอบให้มื้อไหนแม่เงิน
เมื่อวันที่หกที่หกเดือนนี่ล่ะ
อ๋อหกนี่เนาะ
อันน้องก็อยู่เจริญศิลป์เนาะ
เออครับครับ
เพื่อกันละเพื่อนละมาซอย
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเด้อแม่ผู้ใดอัน
เออไปเด้อน้องเด้อ
เสียหายละแจ้งเด้อแล้วเพิ่นก็มาเบิ่งกับเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม รอ
ผู้หมู่ห้ามีข้างแม่น่ะมีหันมาหน่อยกว่าหมู่ ซุปหน้าก็เล่าปืนนั่นก็เจ้าก็ได้ห้าพันโตคนหนึ่ง
อ๋อ
ทำงานบ่ได้อยู่บ้านสักคน
อืม
อืม
รอ
ปกติแม่ก็ไปอยู่ยโสกับลูก ไปเลี้ยงหลาน
เอาเฮือกับปิดไว้อย่างที่บอกแม่
ฮะ
เฮือกับปิดไว้ไม่มีใครอยู่
จ้าปิดไว้ก็มีคนมาดูแลให้อยู่
อ๋อ ไปจากหัวนี่ผมก็จากหัวแล้วผมก็เลยจากมานี่แหละผมผมอ่านเห็นใน
นั่นละ
Facebook ของน้องแม่นั่นแหละ
แม่ก็คิดลายคืออันอย่างเดียวนั่นแหละที่
อะไรบ้างพายุเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงอะคะ
เออเริ่มเริ่มต้นก็พายุนั่นมาตอนบ่ายสามโมง วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาค่ะ บ้านแม่เนี่ยก็มันถือกระทบมันมันมาข้างทิศเหนือเนาะลมมันมาทางทิศเหนือ มันก็กระทบแล้วมันก็แม่ก็อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยแม่ก็ดูมันอยู่มันกระทบกระทบแล้วมันก็โยกโยกขึ้นโยกลงมันก็หักลงนี่ มีเส้นนี้กับ สองสามเส้นนี่แหละหักลง
ไอ้ที่หักนี่คือหลังคาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หลังคาก็เป็น
สังกะสี
สังกะสีเนี่ยแหละมันหักลงไม้นี่แหละหักลง แล้วก็ข้างบนก็มี ข้างบนก็มีมันเป็นเพดานกระเบื้อง มันก็ หมุนเข้าไปข้างในเลยกระเบื้องนั้นมันมีอยู่หกห้อง กระเบื้องที่มันเข้าไปข้างในเลยมันโดนมันก็ลมพัดมันก็โดนเข้าไปข้างใน
ครับ
หลังคานี่ก็แม่ก็ให้เขาไปตอกหมดเลยมันโยกหมดโลสังกะสีนี่มันขาดเลยหัวตะปูนะมัน
เพราะว่าวันนั้นก็ฝนตกลมแรงอยู่
จ้า
ทีนี้เราก็ไปลงทะเบียนกับ ผู้ใหญ่บ้านแจ้ง
แล้วที่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศ ให้ถ้าใคร ถูกกระทบลม พายุพัดนะให้แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
อ่าเพื่อขอความช่วยเหลือ
จ้าแม่ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ผู้ช่วยเขาก็มาถ่ายรูป อบต สมาชิกอบตเขาก็มาถ่าย
แล้วทีนี้ได้เงินวันไหน
ได้เงินนะวันที่หก
กรกฎาคม
กรกฎาคม จ้ะ
กี่บาทครับ
ร้อยดิ่งค่ะร้อยเดียว
ตกใจไหมครับในตอนนั้น
แม่ก็ยังไม่ได้ดูแม่ก็
อ๋อ
แม่ก็เห็นอยู่ตัวเลขน่ะร้อยแต่ว่าแม่ก็ยังไม่ยังไม่เชื่อ
ไม่ได้สนใจ
แม่คิดว่าเขาทำเขาเขียนผิด คิดว่าเขาเขียนผิด แล้วพอพอลงมาพอลงมาเพื่อนเขาก็ถามข้างล่างเพื่อนเขาก็ถามคนนั้นคนนี้เขาก็ว่าได้เท่านั้นเท่านี้ ไหนไหนยายเอามาดูที่ของยาย เอ้ายายทำไมได้ร้อยเดียว ยายก็ยังยายก็ยังไม่ได้เปิด ยายเอามาเปิดที่บ้าน
อืม
เปิดแม็กออก
อืมแล้วก็เห็น
ก็เห็น
ตอนนั้นก็คือ ไม่รู้ร้อยหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ
จ้าแม่ก็เลยยายก็เลย
คิดไปคิดมา
คิดไปคิดมานอนคิดนอนอ่านนอนไม่หลับ ว่าพูดให้ลูกฟังให้ พูดแต่ลูกวันก่อนพูดแต่ลูกสองสามวันสี่วันอันนี้พูดให้น้องฟังแบบนี้ พูดให้น้องฟังน้องก็อยู่เจริญศิลป์ น้องก็ว่าไม่ได้มาได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ งูจะกลับไปหาป้าต้อย งูจะปาป้าต้อยไปกลับเอาไปคืน <laughs> เอาไปคืนก็คืนที่แรกกับนางบ่ได้มีอย่างแต่ก็ไม่ได้คืนอย่างดอกแค่น้องบ่มากับ ก็สีเอาไว้นั่นล่ะ
อืมแต่ก็
ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้อย่างดอก
เออ แต่ก็นอนไม่หลับรู้สึก
ก็อยู่เนี่ย โอ้ยคิดคิดว่า เรานี่มัน อยากได้เยอะไหมนี่ไม่สมควรแทนที่ก็ถ้าไม่สมควรถ้าไม่ผ่านก็น่าจะส่งคืนการประเมิน
อืม อืม
ก็น่าจะส่งคืนให้เรา เราจะได้ไม่ได้คิดเงินร้อยเดียวนี่
มันไม่ต้องคิดมากเนาะ
จ้า
แต่ซ่อมหมดไปเท่าไหร่เนี่ยพันสาม
ซ่อมไปหมดพันสามพันสามนี่ก็ค่าสร้างค่าตะปูค่าเอาซื้อโคกซื้ออะไรเลี้ยงเขาครับหนึ่งตอนเที่ยง
แต่ไม่มีไม่ได้ติดใจอะไรเนาะ
จ้า
เพราะว่าคิดว่ามันคงเป็นระบบการช่วยเหลือข้าราชการมาเป็นอย่างดี
ค่ะ แม่ก็คิดว่าแม่ก็ถามแม่ก็วันหนึ่งแม่ก็ไปถามปลัดก่อนนะ แต่คนเดียว แม่ก็ไปถามปลัดปลัดเขาว่า อยากถามท่านปลัดอยากถามว่าคิดยังไง ให้ผลกระทบเนี่ย คิดยังไงคิดตารางเมตรยังไงคิด ช่วยเหลือยังไง ปลัดเขาบอกว่าเอาก็ให้ประเมินตามที่ คณะกรรมการไปดูมา เพิ่นก็ว่าแค่นั้นล่ะ แล้วก็มามาแล้วก็มานี่ก็มาพูดให้น้องสาวฟังนี่แหละ
ไม่ติดใจเลยไหมไม่ติดใจเลยเนาะจบก็จบไป
ก็ไปพูดกับนายกก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากเอาเงินมาคืน
อืม
ยายนอนไม่หลับ
อืม
ยายคิดมาก
อืม แค่นั้นก็จบไปนะแม่เนาะ
<laughs> จ้ายายคิดมาก คิดว่าตัวเองนี่ คิดว่าอยากอายนะถ้าพูดภาษาย่ออยากอาย
อืม
อยากอายคิดว่าเจ้าของนี่แค่นี้ก็เอาไป แจ้งเอาไปประเมินอย่างสี่นะ
อืมอืม คืนซะ
จ้าคืนซะ
เอาไปทำประโยชน์
จ้า
เอาให้ คืน
ไม่มีอะไรดอกแค่ก็แค่นี้แหละแค่ที่แค่ตัวเองนี่นอนไม่หลับแค่คิดมาก
โอเคขอบคุณครับครับ
<laughs> จ้า